ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
จ้า
ชาแนล ค่ะ ตอนนี้ปู่ก็นั่งพักก่อนนะคะ
แต่ว่าถังมา ล้างมา
นั่งพักที่ศาลาไม้นะคะศาลาไม้
เอาทางน้ำก็ได้สิเอาถังมาใส่
ศาลาเรือนไทยนะคะ
ทางสีฟ้าเนาะ
นี่
เอามาโรยสีข้างแล้วเอาร่อง
แล้วก็เอาอัน คือจังเขาเฮ็ดแพ้อัน
นี่
อยู่แต่อันเขื่อนลำปาวเนาะปูเนาะ เอาถังมาจาก หกหน่วย
ปู
เอาสิกินห่อนบัดที่นี่นั่งบ่ได้แล้ว
<laughs>
พาปูไปเขาโฮมตัว ชวนปูไปเขาโฮม
นี่นะคะ ปู่ไปนั่งใต้ต้นนู้นนะคะตรงศาลานะคะ
ป้าปูไปนั่งศาลาจังเย็น
ตรงนั้นเย็นมากเลยตรงแม่มาต่อยนะคะ
เย็นมากเลยมองมันเย็น
จะได้กินข้าวกับแม่มาต่อยด้วย
มีตัวเด็ดไหม
มันท่านดีตัว
ว่าท่านได้เด็ดเด้
แม่ทันได้เดท
ลืมมา
พี่จิมถึงกับไม่พูดนะคะปู่ยังไม่มีตัวเด็ด
ลืมมาว่าเด็ดๆระดับเอาเงา
แต่พี่จิมน่าจะมีตัวเด็ด
เบิ้ลโลกบุโซพร้อมกันเอาไป
นี่หรอกปูลอตเตอรี่ก็ว่ามาขายเนาะ
มิกกี้
นิกกี้จะดมทำไมลูกนิกกี้
สาวนึงเพิ่นเมื่อเมื่อมุกน้ำเพิ่นบ่
อืม
เอาเมื่อน้ำแม่นบ่
บ่ครับเอาเมื่อบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าต้องเอาเพิ่นอยู่กับหมู่เพิ่นนี่แหละ
นิกกี้
เออ
ครับ
มันเริ่มอยู่ได้แล้ว
โอ้โหแขนไหนเนี่ย
ผูกแขนเอิ้น
ไป
มา
ขวัญ
เด้อขวัญเอ้ยลุงจิม
ไว้รถต่ำกันดิ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ทำอยู่เลย
แล้วแล้วแล้วเบิดหมื่นกว่าบาท
นี่นะคะก็ นี่ ลุงจิมก็ให้ปู่นะคะผูกขวัญให้นะคะ
ผู้ข้างใดข้างซ้ายหรือข้างขวา
ผูกแขน
ฮะ
นะคะ
ใช่ใช่
โอ้ทองคาถาลงกระคักเลยปูเลย คาถา ผมถ่ายอยู่บ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
อมเพียง
คาถาคือสิ แบบคักได้นี่
นี่นะคะโอ
ปูเป่าเราเพียงเพียงแล้ว
คาถานี่
้
เอาคักๆเลยปีกายกับมือนี่มือ
นี่ลุงจิมนะคะ
วิทย์
ประมาณมือนี่เด้
นี่
วิทย์แล้วเพาะ
ปีกายกับวัดถนนปีนี่กับวัดถนน
ปู่เป่าคาถาให้ลุงจิมนะคะ
มันนี้มีแต่โศกกับโศกบัดนี้
เออป้ายแดงบ่
เออเป็นไป
ขนมมา
โอ้โอ้ป้ายแดงบ่อยากได้บ่ได้ดอกมันหนีหลาย
ได้อะ ปีก็โตจำ
ฮะ
เป็นปีเป็นน้องเป็นหมู่เป็นพวกเป็นหมู่แล้วก็พอเป็นพ่อ
บ่ได้เบิ่งข่าวเลยบ่ ดังต่ำ
นี่นะคะ แม่มาต่อยก็ไปรองแขนให้นะคะ
ตำกันใส่บ่ได้ไปเบิ่งข่าวเลยไปสิเบิ่งข่าว
รับขวัญนะคะ รับขวัญ
เทศบาลคนเลือกครับ
เออเอาอยู่นี่บ่
แม่นใกล้สิฮอดแล้ว
ปีนั้นก็เทพาลงเหียคันใดคันคัน
คนละขั้นครับขั้นเขียวครับขั้นเขียว
คันเขียวบาดนี้
ขาวเลยเขียวเศร้าครับแล้วไปไสเขาพาไปเอา ปูเนาะ
เศร้าได้บ่ได้ตั้งใจ
ป้ายแดง
สาธุอยู่ดีมีแห้ง
สาธุสาธุขอให้ลุงจิมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โอ้
หมดโศกหมด
แข็งแรงอยู่แต่ว่า
ค่ะขอให้
โรคหมดภัยร่ำรวย
รถ
มีความสุขนะคะ
ร่ำรวย
หมดเคราะห์หมดโศกนะคะ
เราไม่ชนเขาก็ชนเรา
นี่นะคะ
ถูก
เอ๋
ก็ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกนะคะ
แรงออกมาจากปากซอยเลย เบิดอยู่หมื่นกว่าบาทเบิดหมื่นหก
อืม
ซ่อมรถ
ซ่อมรถเบิดเก้าพันปู เสียคา
เสียค่าส้นเขา
บอแล้วเขาเขาส้นเฮ้าแต่ว่าเฮ้ามีน้ำใจให้เขา
โอ้
อืม
ย่ายหนึ่งเบรกเบรกย่านนะล่มหัวฟาด
โอ้
ผู้ส้นเฮ้าก็
ย่านมันเอากระทันหันเอาให้อยู่ก็หมองแล้วมาเลื่อนปาดของเราก็เลย
เล็กน้อย แล้วตกใจแล้วเบรก
ตกใจ
หกสิบห้า
อืม
เออ
ปีเลยซ้ำยายละ
ใส่บ้านนั้น ไม่เห็นเข้าน่ะก็ตื่นรถใหญ่เด้
โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะ
ค่ะ
เอาขึ้นไป
ครับ
ตื่นรถสิบล้อนะแล้วลบลงว่ากายถนน
ขอบคุณปู่ด้วยนะครับ ปู่ปาริจิตด้วยนะคร
อืม
ข้อหักกายอะไรก็ได้อ้าว
ับ
รถเหนียวเนี่ยเด้ส่งเล่นไปเล่นมาเขาผู้ชนเอาหรอกไปเล่นไปเล่นมัน
เอานี่
นิกกี้
นิกกี้ก็วิ่งมาอีกแล้วนะคะ
ตอนแรกคือสีเมื่อกับแม่ฮันนี่เนาะนี่เนาะ
<laughs>
อ้วนเนาะ
อ้วนจนมันสิย่างบ่เป็นนะแม่
ก็ มันการขับรถบางทีเราก็เราระวังอยู่นะ
เอ๋คือส่งจะแสดงออกแล้วใจจอตอนนั้นแล้วเทื่อเกลือสิบ่ได้ต้องเกลือมันกระเพื่อน
แต่เขาออกมาจากซอยเนี่ยเขาไม่ได้มองอะไรเลยแบบ เผลอนิดเดียว นิดเดียวปู่
มันเทื่อกระเพื่อน
เผลอนิดเดียวอ่ะเอาพอท่านเลย เบรกล่อลากเลย
อุบัติเหตุเราคิดว่าเราอะระวังที่สุดแล้ว
อืม ค่ะ
แต่เราอะระวัง
แต่เขาไม่ระวัง
เขาอะ
นั่งไป
ใช่
กับหมูดอกบัดนี้บ่ครับดอก
ถ้ารถยนต์ถ้าเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเรา ส่วนมากจะมอไซค์
อ่ะ
ไปธรรมดาไปธรรมดาแหละ
ขอบคุณครับปู่
ค่ะ
ก็อีกจักหน่อยก็ลำเลยเด้อ
เออคนมักเล็ก
มีกี่คนก็ลำเท่านั้นแหละ
ไทยมักเล็กคนมักดิน
อ้าว รำให้ใคร
ลำให้ผมนี่แหละเพราะว่าผมบนปู่ไว้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปแล้ว
จักหน่อยเด้อ
จ้า
นิกกี้ก็ไปแล้ว
ใส่ชุดเสร็จเรียบร้อยก็พร้อมกันก็บอกผมเด้อ
จ้า
ป้าปูไปเขาหก
ค่าแรงไม่ค่อยเยอะเด้อ
โอ้ยลุงฟรีก็ได้อยู่หรอก
พอห้ามฟรี
บ่เป็นหยังดอกหมู่กันเองเนาะ
ก็มีกี่คนนี่มีพ่อหาคน
ยังไม่มามั้งยังไม่มามั้ง
ไปกันหมดแล้ว นะ
มีแม่ละนี่ไงก็ห้าคนพอดีแม่มาต่อยแม่มาต่อยได้เอาชุดมาไหม
ไม่ละ ยายฮันนี่
แอนยังไม่เห็นมาเลย
โอ้เดี๋ยวนี้ยายฮันนี่กับยายยายไทยบ้านเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย
นี่นะคะก็อ่ะ
ว่าแม่นผู้เดียวกัน
เราก็ได้เห็นปู่แล้วนะคะเนาะ
ดูใส่เหมือนกันเลย เนาะ นี่ สำหรับ อย่าลืมทีพีคอฟฟี่ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
นี่นะคะก็ปู่มานั่ง ที่กระท่อมแม่มาต่อยแล้วนะคะที่ศาลานะคะ ที่ศาลาแล้วนะคะ แม่ลากินข้าวแล้วบอก นี่นะคะ ปู่ก็แวะมานั่งนะคะปู่แวะมานั่ง โอ้จะขับเองอยู่บ่อนั่น ไม่ละ จะไปเองบ่อนั่น นี่นะคะ ซิ่งนะคะซิ่งนะคะ นี่นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะแล้วก็ครีมบำรุงผิวหน้าเซรั่มบำรุงผิวหน้าเจลล้างหน้าซีบัคทอนพลัสเบต้ากูแคนนะคะยาสีฟันเจนเฮิร์บนะคะเสื้อปู่ปริจิต แล้วก็ ชามาดิพีทนะคะลูทินแซดนะคะในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ